การหารที่ตัวตั้งมีหลายหลักตัวหารมีหนึ่งหลักการใช้แบบรูปในการหารที่ตัวตั้งมีหลายหลักตัวหารมีหนึ่งหลัก2,400หารด้วย6กได้เท่าไรใช้หลักและค่าประจำหลักมาช่วยในการคิดนะครับ24หารด้วย6เท่ากับ4 24 10หารด้วย6เท่ากับ40 2 24 0 0หารด้วย6เท่ากับ400 24 0 0 0พันหารด้วย6เท่ากับ4,000ข้อสังเกตนะครับนำา4 4หารด้วย6เท่ากับ4แล้วเติม0เท่ากับจำนวน0ูนย์ของตัวตั้งแบบรูปช่วยในการหาผลหารได้ง่ายขึ้นดังนั้น2400หารด้วย6เท่ากับ4 0 0นั่นเองการหารที่ตัวตั้งมีหลายหลักตัวหารมี1นึ่งหลัก แม่ค้ามีดอกกุหลาบ215ดอกนำมาจาัดเป็น5ชอ่ชอช่อละเท่าๆกันแต่และช่อมีดอกกุหลาบกี่ดอกประโยชน์สัญ,ญลักษณ์215หารด้วย5เท่ากับเท่าไรแบ่ง215เป็น5ส่วนเท่าๆกัน1หลักร้อย200แบ่ง5ส่วนเท่าๆกันไม่เพียงพอที่จะแบ่งต้องกระจายไปอยู่ในหลักสิ2หลักสิบ กระจาย200เป็น20 10รวมกับ1 0เป็น 21, 10 21 10แบ่งเป็น5้าส่วนเท่าๆกันแบ่งได้ส่วนละ40เหลือ1 0 3สหลักหน่วยกระจาย1 0เป็น10หน่วยรวมกับห้าหน่วยเป็น15ห้าน่วย15ห้าหน่วยแบ่งเป็น5้าส่วนเท่าๆกันได้ส่วนละ3หน่วย นักเรียนครับ215แบ่งเป็น5ส่วนเท่าๆกันได้ส่วนละ43ดังนั้น215หาร5ได้43นะครับแสดงว่าแต่และช่อมีดอกกุหลาบ43ดอกนะครับแสดงเป็นวิธีหารยาว215หารด้วย5 1หลักร้อย5หาร200ต้องกระจาย200ไปอยู่ในหลักสิบ 2หลัก10 200กับ1นึเป็น21่สิบเหาหาร21่สิบเได้40่สิผลหารหลักแรกเหลือ1นึ่หลักหน่วย1นึกับหหน่วยเป็น15หน่วย5ห,หาร15หน่วยได้3าหน่วยดังนั้น215หารหได้43านะครับ แสดงเป็นวิธีหารสั้น215หาร5ได้43แต่และช่อมีดอกกุหลาบ43ดอกการหารสั้นใช้วิธีคิดเช่นเดียวกับการหารยาวแต่ไม่ต้องแสดงขั้นตอนการหารแต่ใส่ผลหารเท่านั้นนะครับตรวจคำตอบนำความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหารมาใช้ในการตรวจคำตอบการหารได้หารยาว43เป็นผลหาร 2 1 5เป็นตัวตั้ง5เป็นตัวหารหารสั้น2 1 5เป็นตัวตั้ง5เป็นตัวหาร43เป็นผลหารนะครับตรวจคำตอบได้โดยนำผลหารคือ43คูณตัวหารคือ5เท่ากับ2 1 5คือตัวตั้งการตรวจคำตอบการหารให้นำผลหารคูณกับตัวหารจะได้ผลลัพธ์เท่ากับตัวตั้งนะครับ การหารทำจากซ้ายไปขวาซึ่งต่างจากการบวกการลบและการคูณซึ่งทำจากขวาไปซ้ายนะครับ6,178หารด้วย3ได้เท่าไรวิธีหารยาวนะครับ6,178หารด้วย3 3หาร6,000ได้2,000ใส่ผลหารหลักแรกคือ2ในหลักพัน3หาร100ได้0,00 ใส่ผลหาร0ูนย์ในหลักร้อย1 0 0กับ70เป็น1 7บ0 3หาร17 1 0ได้50ใส่ผลหาร5ในหลัก10เหลือ20 20กับ8หน่วยเป็น28หน่วย3หาร28หน่วยได้9หน่วยใส่ผลหาร9ในหลักหน่วยเหลือ1น่หน่วย <c oughs> เมื่อผลลบขั้นสุดท้ายน้อยกว่าตัวหาร ผลลบนั้นเรียกว่าเศษนะครับ6,178หารด้วย3ได้2,059เศษ1มาดูวิธีหารสั้นกันนะครับ6,178หารด้วย3การหาผลหารโดวยวิธีหารสั้นใช้วิธีคิดเช่นเดียวกับการหารยาวจะได้เป็น2,059เศษ1 6,178หารด้วย3ได้2059เศษหนึงตรวจคำตอบในวงเล็บ2059เป็นผลหารนะครับคูณตัวหารคือ3บวกตัวเศษคือ1จะได้เท่ากับ6,188ซึ่งเป็นตัวตั้งการตรวจคำตอบการหารมีเศษให้คูณผลหารกับตัวหารแล้วบวกกับเศษจ,จะได้ผลลัพธ์เท่ากับตัวตั้งนะครับ นักเรียนครับการหารที่ตัวตั้งมีหลายหลักตัวหารมี1ห,หลักทําได้โดยการหารทีละหลักเริ่มต้นจากหลักซ้ายสุดแล้วหารทีละหลักต่อเนื่องไปทางขวาจนครบทุกหลักนะครับค่ะหลังจากที่นักเรียนฟังวีดีโอเรียบร้อยแล้วนะคะให้นักเรียนทําในหนังสือแบบขวาดหน้า63นะคะนักเรียนเจอกันใหม่ในชั่วโมงหนะะ้าค่ะ